อ๋อ คลิปหยุดเองอีก อ้าว ไม่เป็นไรนะฮะ สาตั้งไว้สิบชั่วโมง ฮัลโหล สวัสดีครับพบกับผมแวกกันนะครับ อ๋อ เริ่มทักทาย ไปต่อ ลงไปให้ลึก เราจะเจอของดี คุณมาไม่เจอถ่านเลยนะเนี่ย เจอแต่ไอรอน ถ่านไม่รู้หายไปไหนหมด วิ่งหนีไปบ้านแล้วมั้ง มีแผ่นโปรโตไทป์สองอยู่ ตอนแรกก็ลงไปแล้วนะ พี่แม่งเอาทิ้ง เลยลบไปเลย ก็เบื่อแล้ว พวก พวก โอ้โห ลึกมากเลย ยังหมดเลย อืม กดดูนะ ไม่ใช่ลึกธรรมดานะ ลึกลึก ลึกลงเท่าไรก็ยิ่ง แอบ ออกไปหา ต้นไม้ ไม่ต้องแม่งดอก เผาอยู่ เบื่อไหมอ่ะเบื่อไหม ผมก็เล่นไมน์คราฟมา ประมาณปีกว่าแล้ว เบื่อแล้ว จะหาเกมรีวิวก็ไม่มี เกมไม่มีน้อย ดูเฟซกัน โอ้ย โค้ดบาเลต อ่ะเสร็จละ เผาไม้ สัก ห้าอัน เผามันเป็นถ่านครับ พอเป็นถ่านจะได้ ชาโค แล้วก็เพิ่มเพิ่มเพิ่ม จะได้ จะได้เยอะหน่อย มันจะมีจุดล้มเหลวที่เยอะกว่า เห็นไหม คล้ายๆโคนะ แต่โคจะอยู่นานกว่า และทนกว่า พอเผาเสร็จนี้ผมก็จะขอจบคลิปนะฮะพอรอเผาเสร็จกัน แล้วค่อยไปดูต่อ part สอง <laughs> ดูเล่นกัน ต้องแห้งตัวหรอก อืม อืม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  ตืดตืดตืด ผมรักเมืองไทยแล้วมันอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมันอยู่เมืองไทยมาตั้งนานหลายปี ติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยแล้วก็ดูสวยดี ฉันแล้วมาอยู่เมืองไทยสนุกสุขีแล้วมาอยู่เมืองไทย ฉันแล้วมาอยู่เมืองไทยสนุกสุขีแล้วมาอยู่เมืองไทย สว่างขึ้นไง ขุดลึกเนี่ยโอ้ โอ้โห ผ่านตาไปได้ไงเนี่ย ช่างมันนะเอาไว้เป็นลายลักษณ์ อักขระนะ ทำไมไม่มี monster เลยวะ กูว่าแล้ว easy พอ มี ไอ้สัตว์กันครบยี่สิบอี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  นึกแค่นั้นนะ เหลือสองอัน อืมแค่นั้นแหละดีละ มีสิบเก้าอัน เดินผ่านมาแล้วก็เดินไปไปเดิน ตกตะไคร้จะมาเอวรอ ดูดีๆยังไงก็ร้อน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ บ๊ายบาย